สวัสดีค่ะเป็นเพื่อน เอฟ ซี พี่น้องสุขุสุขคนมาค่ะมาแซ่บนำกัน หอมน้ำปลาร้าค่ะเพื่อนน้ำปลาร้านัวๆเนาะค่ะเนาะตำซั่วรอบดึกค่ะเพื่อนๆแก้หนาว <laughs> ค่ะ คิดอยากเนาะค่ะเพื่อนคิดอยากรอบดึกก็ยังไม่ตำกินค่ะเพื่อนกินแก้หนาวค่ะหนาวหนาวมื้อนี้กินกินอยู่หน้าเตาผิงค่ะ <laughs> ถึงกินน้ำปลาร้าก็น้ำลายแตกแล้วค่ะเพื่อน ตั้งแต่บอกกันน้ำลายแตกแล้วค่ะตำซั่วเนาะค่ะเนาะรอบดึกค่ะมาเด้อค่ะเพื่อน เอฟ ซี พี่น้องสุขุสุคน น้องหน่อยสองหน่อยโอมานปลาไก่อินเดียน้องป้อมน้องบี น้องโรส แล้วก็ยายจุ๋มพ่อใหญ่หลอดโอ้ยเพื่อนๆหลายๆคนนะคะเพื่อนๆ เอฟ ซี พี่น้องสุขุสุคนเด้อค่ะมากินนำกัน เผ็ดเนาะค่ะเนาะ ว่านกินกินอาหารฝรั่งไปมื้อนี้อยากกินเผ็ดๆไหมคะเพื่อนมั้ง มาอยู่กะ อันนี้ผักกะกะหล่ำเนาะค่ะเนาะกะหล่ำดอกกะหล่ำบ้านนี่แหละค่ะ อันนี้ก็ กะหล่ำเนาะค่ะเนาะแล้วก็มีหัวแครอทค่ะแครอทลวกแล้วก็ผักกาดขาวเนาะค่ะเนาะ ค่ะมาค่ะมาแซ่บนำกันอุ้ยหอมน้ำปลาร้าเป็นตาแซ่บคัก ตำลาวๆเฮานี่แหละค่ะเพื่อน อายุ ตำซั่วน้ำปลาร้านัวๆเนาะค่ะเนาะ เข้าไปใกล้กัน มาเด้อค่ะมาแซ่บนำกันเพื่อน เอฟ ซี พี่น้องสุขุสุคนนั่นแหละ แซ่บน้ำปลาร้านัวๆ เผ็ดตั้งแสบค่ะเพื่อน อืม เผ็ดน้ำตาแตก อืม ผักนี้ลวกแซ่บๆค่ะเพื่อน เอามาหนึ่งใส่ปลากับแซ่บๆหนึ่งใส่ปลากินกับแก้วนะคะ ลวกกับแก้วนะ แซ่บ อืม ลูกเซ็ตจังผัก นั่นนะ เตาผิงอุ่นดีค่ะเพื่อน กินอยู่หนาเตาผิงนี่ฟินมากๆเลยค่ะเพื่อน อืม แซ่บมากๆแซ่บอีหลีเลยค่ะ น้ำตาแตกปากโปเลย แซ่บอีหลี กินอย่างเดียวกินหอดบ่ปาก แซ่บมาก โอ้จนน้ำตาแตกเลยค่ะเพื่อน อยากกินเผ็ดๆกินแก้หนาวมันหนาว กินเผ็ดๆแก้หนาวมันนะโอ้เผ็ดคักเผ็ดคักอีหลีค่ะเพื่อน จนน้ำตาแตก จนปากโปเลย จับจับจับ โอ้แซ่บหลายแซ่บคักอีหลีค่ะตำซั่วลูกชิ้นกินรอบดึกเนาะค่ะเพื่อน แซ่บ มันกินบ้างเมื่อนะคะเพื่อนเหลือนิดเดียวนะคะเนาะ เผ็ดคักเผ็ดจนน้ำตาแตกเผ็ดจนปากโปเลย แก้หนาว ค่ะ ป้ายุก็ขอบคุณเพื่อนๆ เอฟ ซี พี่น้องสุขุสุขคนเด้อค่ะที่เขามาให้กำลังใจที่เขามาติดตาม ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์เด้อค่ะเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้เด้อค่ะเพื่อนๆ ไปแล้วค่ะบ๊ายบายจนปากโป้เลยค่ะเพื่อนๆเผ็ดค่ะ น้ำตากระแตกขอบคุณค่ะบ๊ายบาย